คุณจะมาเล่นเพลงอะไรครับ
Are you sleeping?
พร้อมไหมครับ
Don't เจ็บ
ไปเลยครับ มือขวาลูก Are you sleeping อ่ะเดี๋ยวมองโน้ตด้วยตัวนี้ตัว Are you sleeping แล้วมองโน้ตตัวนี้เป็น Brother John นับสี่เหมือนเดิมลูก Brother John นับสี่มา ซอน ฟามี กดแล้วยกขึ้นครูอ้ำขออีกรอบหนึ่งซอน ยก ฟา มี นิ้วโป้งเหมือนเดิมเลย นิ้วก้อย ซอนฟา มี นิ้วโป้ง มากด ดิงแดงดองนับสี่ กดตรงนี้ก่อน ดิงแดงดอง ว้าวตบมือให้ตัวเองหน่อยสิ เย้